iMac รุ่นใหม่ชิป เอ็ม วัน นะครับ จับมา render วิดีโอแข่งกันกับตัว Mac รุ่นเก่าที่ใช้ชิป Intel ตัวนี้จะแรงขึ้นอย่างที่เขาว่าจริงไหม จะ render วิดีโอเสร็จไวกว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาพิสูจน์ให้ดูกันครับ ก็หลังจากที่พี่ตี๋โอนะครับได้ unbox แกะกล่องแล้วก็ preview ตัวของ iMac ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยที่ใช้ชิป เอ็ม วัน ไปคร่าวๆแล้วนะครับ ใครอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวนี้เนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านั้นได้เลยนะครับผมแต่คลิปนี้เนี่ยตี๋ ice นะครับผมจะจับเจ้าตัว iMac นะครับผม ยี่สิบสี่ นิ้วที่ใช้ชิป เอ็ม วัน นี้เนี่ยมาทำการ render วิดีโอแข่งกันกับตัวรุ่นเก่าๆซะหน่อยนะครับผมเผื่อว่าใครเนี่ยที่กำลังจะเอามาใช้นะครับผมในเรื่องของสายงาน production เอ่ยทำวิดีโอเอ่ยนะครับผมนอกจากหน้าตาที่สวยงามของมันแล้วเนี่ยเอามาใช้งานจริงๆมันจะได้เรื่องขนาดนั้นไหมนะครับผมซึ่งเขาเคลมนะจาก Apple เขาเคลมนะครับผมว่าชิป เอ็ม วัน ตัวนี้ที่มาอยู่ใน iMac ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผมแรงกว่าชิปเดิมๆเนี่ยถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องของกราฟิกเนี่ยแรงขึ้นมา สอง เท่านะครับผมเออมันจะสักขนาดไหนกันเชียวนะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยอาตี๋รีวิวนะครับก็ทำการตัดตรงตัดต่อวิดีโอเนี่ยผ่านตัวของ Mac ยี่สิบเจ็ด นิ้วตัวนี้นะครับผมกับตัวของ MacBook Pro สิบหก นิ้วที่ใช้ชิปเป็น Intel นะครับผมเออแต่พอมีตัวของ Mac ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะช่วยประหยัดเวลาในการเอาวิดีโอออกมาสักคลิปหนึ่งได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยลองเอามาพิสูจน์กันเจอกันเลยว่าตัวไหนจะเสร็จไวก่อนกันนะครับผมเออเพราะว่าเวลาแต่ละคนก็เป็นเงินเป็นทองใช่ไหมครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอการรีวิวดีๆแบบนี้จะได้มาเจอการอัปเดตดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับผมจริงๆก็มีหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube อันนี้ไล่ตามไปกดให้หมดเลยก็จะดีมากเลยนะครับและก่อนที่เราจะไป render วิดีโอแข่งกันนะครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือเรื่องของสเปคเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยเออมันเป็นยังไงนะจะได้รู้ว่ามีตรงไหนสูงกว่ากันมีตรงไหนที่มันด้อยกว่ากันนะครับผมจะได้เอามาพิจารณาถูกเนาะแล้วจะได้มาเป็นแบบว่าเออมันจะด้อยกว่าเพราะว่าตรงนี้นี่เองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ของตัว iMac ยี่สิบสี่ นิ้วตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับในตัวสเปคของ iMac ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผมตัวนี้ใช้ชิปเป็น Apple เอ็ม วัน นะครับผมเป็นรุ่นที่มี ซี พี ยู แปด core และก็ จี พี ยู เนี่ยแปด core นะครับผมโดย แรมตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่แปด กิกนะครับผมแปด กิกนะความจุตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับอ่าจะเป็นตัวที่เริ่มต้นในราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมส่วนในสเปคของตัว iMac ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะใช้ชิปนะครับผมเป็นของ Intel Core ไอ ห้า นะครับความเร็ว สาม กิกะเฮิรตซ์นะแรมตัวนี้เนี่ยจัดเต็มไปอยู่ที่ ยี่ สิบสี่ กิกเลยนะครับผม แถมยังมีการ์ดจอเป็นการ์ดจอแยกเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon Pro ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ อีก สี่ กิกะไบต์นะครับผม แล้วก็ความจุตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เหมือนกัน อ่า อันนี้ถ้าตีราคาก็อยู่ที่ประมาณหลัก หกหมื่นเก้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น ประมาณนั้นนะครับผม ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าซื้อมาเท่าไหร่เหมือนกัน อาจจะประมาณหลัก เจ็ดหมื่น อัพขึ้นไปนี่แหละ เออ เนาะ ส่วนสเปคของ MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นในปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่ะ ใช้ชิป ซี พี ยู นะครับผม เป็น Intel Core ไอ เจ็ด นะครับผม ความเร็วอยู่ที่ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม มีแรมอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์นะครับผม และใช้การ์ดจอเป็นของ เอ เอ็ม ดี Radeon Pro ห้าสามศูนย์ศูนย์ เอ็ม นะครับผม ความจุอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับผม ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเลยนะครับผม อ่า สเปคคร่าวๆของทั้ง สาม ตัวก็ประมาณนี้นะครับผม และสิ่งที่ต้องรู้อีกอย่างหนึ่งคือโปรแกรมที่ทางอาตี๋รีวิวเนี่ยใช้ในการทดสอบนะครับ แล้วก็ใช้ในการทำงานเป็นชีวิตประจำวันก็คือโปรแกรม Final Cut Pro นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอสำหรับตัวของเครื่อง Mac โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งที่เลือกตรงนี้มาเพราะว่าใช้เองใช้ปกติอยู่แล้ว และก็มันทำมาสำหรับตัวของ Mac โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งมันจะรีดประสิทธิภาพการใช้งานเรื่องของชิปอะไรต่างๆเนี่ยระบบปฏิบัติการต่างๆ ออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม และ footage นะครับที่เอามาใช้ในการ render ตรงนี้เนี่ยก็คือคลิปนะครับผมที่ preview ตัวของ iMac ยี่สิบสี่ นิ้วตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่มีความยาวอยู่ ยี่สิบเอ็ด นาทีกับอีก สิบสี่ วินาทีนะครับผมโดยเป็น footage แบบความละเอียด Full เอช ดี นะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองอ่าแล้วก็เป็น frame rate แบบ หกสิบ frame rate ด้วยนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบหนักไปจนถึงขั้นเป็น โฟร์ เค นะครับผมแต่ขั้นนี้ก็น่าจะกำลังโอเคแล้วล่ะเผื่อใครใช้งานปกติก็ไม่น่าจะถึงกันระดับ โฟร์ เค แต่ถ้าใครใช้ โฟร์ เค อันนี้ก็ค่อยว่าแล้วกันนะแต่นี้เป็นแบบ Full เอช ดี นะครับผม และนี่ก็คือ footage นะครับผมที่จะเอามา render กับทั้ง สาม ตัว จริงๆก็เป็นคลิปที่รีวิวตัวของ iMac ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งใน footage นะครับก็จะมีทั้งเทคนะทั้งเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมตามที่อยู่ในคลิปของตัวรีวิวตัวของ iMac เลยนะครับผมตามนั้นเป๊ะๆเลยนะครับ ผลก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ได้ผู้ชนะแล้วแหละเนาะจะเห็นได้เลยนะครับผมว่า iMac ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยทำเวลาในการ render วิดีโอนะครับผมแบบ Full เอช ดี ที่ระยะเวลาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นาทีเนี่ยออกมาในระยะเวลาอยู่แค่ สิบหก นาที สามสิบเก้า วินาทีนะครับผมแล้วก็รองลงมาก็คงจะเป็นพี่ใหญ่อย่าง iMac ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมทำเวลาไปได้อยู่ที่ สิบเจ็ด นาที ยี่สิบสี่ วิ และก็สุดท้ายนะครับผมน้อง MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับผมโอ้โหเล่นไปซะ ยี่สิบเอ็ด นาทีกับอีก สิบ วิเลยนะครับผมโอ้โหนี่ก็นานไปหน่อยนะฮะก็แน่นอนนะครับผมด้วยความเป็นชิป เอ็ม วัน เออก็เลยช่วยประหยัดเวลาลงมาอีกนิดนึงนะครับผมประมาณเกือบเกือบหนึ่งนาทีจากตัวของ iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับที่ราคาห่างกันแบบห่างกันเยอะมากเลยนะห่างกันเยอะมากห่างกันเป็นหลายหมื่นเลยนะครับผมกับตัว ชิป เอ็ม วัน เนี่ยที่ทำประสิทธิภาพได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมเผลอๆว่าแรงกว่าด้วยนะครับไอหนึ่งนาทีเนี่ยจริงๆมีค่านะครับบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปเทรดคริปโตคริปโตนะครับผมคริปโตเราอาจจะขึ้นเนี่ยขายทันหรืออาจจะตกลงแล้วเราขายไม่ทันอะไรประมาณนี้หนึ่งนาทีก็มีค่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถือว่าลองเอามาเปรียบเทียบกับตัวของรุ่นพี่กับตัวของ MacBook กันบ้างที่ใช้ชิป Intel กับความเป็นชิป เอ็ม วัน ที่เขาบอกว่าแรงเนี่ยมันแรงขนาดไหนนะครับผมมันก็พิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับผมเรื่องด้วยของราคาด้วยนะครับที่มันถูกกว่าสองตัวนี้อยู่เยอะพอสมควรเลยน่าจะช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังมองหา iMac นะครับผมมาใช้ในการทำงานหรือว่ามาใช้ในการตัดต่อวิดีโอเนี่ยน่าจะลองเลือกตัดสินใจกันดูนะครับผมอันนี้ถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วก็ได้จอใหญ่ไปนะครับผมในเวลาที่ใกล้เคียงแล้วก็ราคาที่แพงกว่านะครับผมอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับผมเผื่อจะคนอื่นกำลังจะตัดสินใจอยู่จะได้ดูคลิปนี้นะครับผมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนั่นเองนะครับและอีกนิดนึงนะครับผมหลายๆคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ฟังแล้วก็สังเกตนิดนึงก็คือเรื่องของเสียง ตี๋ ice เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าไปใช้ไมค์ตัวใหม่ซึ่งจากเดิมใช้เป็นตัวของ Saramonic B-Link ห้าร้อย Pro นะครับผมแต่รอบนี้เนี่ยมาใช้เป็นตัวของ Micromica Boom เอ็กซ์ ยู นะครับผมตัวใหม่เลยเดี๋ยวจะมีรีวิวเต็มๆกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้ให้ลองฟังเสียงกันในคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนั่นเองแล้วฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้าใครอยากจะพูดคุยกับอาตี๋นะครับผมมีเรื่องสอบถามนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์นะครับผมช่องทาง ไลน์ นะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปลองแอดดูนะครับผมก็จะมาสามารถพูดคุยกับทางทีมงานอาตี๋รีวิวได้จากช่องช่องทางนั้นอีกทางหนึ่งได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ